ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันในส่วนของการทำระบบสมัครสมาชิกนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนอยู่ใน 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบหนึ่งก็คือการเขียนในโครงสร้างของภาษา PHP นะครับ ซึ่งจะมีโครงสร้างในลักษณะที่ใช้คำสั่ง form นะครับ มีรูปแบบของ action แล้วก็การส่งค่าแบบ method และ get นะครับ อีกโครงสร้างหนึ่งจะเป็นรูปแบบของการสมัครสมาชิกแบบ Ajax นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้นักศึกษาดูว่ารูปแบบไหนมีคุณลักษณะอย่างไร นะครับ เริ่มต้นกันที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างนะครับ Object อยู่บนโครงสร้างของภาษา PHP ก่อน เริ่มต้นโดยการเปิด Dreamweaver CS File ขึ้นมาครับ เลือกในส่วนของภาษา PHP นะครับ เรามาเริ่มในส่วนของโค้ดเลย นะครับ ซึ่งการเขียนโค้ดนั้นนะครับ ถ้าเป็นภาษา HTML นะครับ ก็จะมีในส่วนของ header นะครับ ส่วนของ head นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของ meta ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดภาษา นะครับ ในส่วนของ title ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้ในการกำหนดการแสดงผลในส่วนของหัว website อาทิเช่น ผมพิมพ์ข้อความลงไปเป็น ระบบสมัครสมาชิก นะครับ ผมทำการเซฟนะครับ วิธีการเซฟนักศึกษาจะต้องเซฟไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ นั่นก็คือการติดตั้ง AppServ นะครับ ผมจะขอเซฟไว้ในโฟลเดอร์ learning นะครับ register PHP เริ่มต้นเลยนะครับ โดยการ สร้างชื่อไฟล์ขึ้นมา form frm_register.php นะครับในส่วนอื่นๆยังไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้ เซฟครับ จากนั้นนะครับวิธีการรัน นะครับ เพื่อให้เกิด รูปแบบโครงสร้างของภาษา PHP นักศึกษาจะต้องรันด้วยคำสั่งนะครับ 127.0.0.1 นะครับ หรือ localhost นะครับ แล้วก็เลือกที่โฟลเดอร์ตัวเอง นะครับที่สร้างเอาไว้สำหรับเก็บไฟล์ต่างๆ ผมเลือกเข้าไปที่โฟลเดอร์ register php นะครับ จะเจอ frm_register.php อยู่ นี่คือวิธีการรัน สังเกตจากในส่วนของ title ครับ ในจุดนี้ นี่คือจุดที่ใช้ในการกำหนด นะครับ ด้วยข้อความนะครับ หรือ source code ที่มีการเปิดด้วย title และมีการปิดด้วย title ต่อมาครับเป็นส่วนของ body ซึ่งเราจะใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ โดยการเขียนด้วยภาษา PHP จะต้องมีการเปิดแท็ก PHP ขึ้นมานะครับ ทีนี้หากนักศึกษาต้องการที่จะสร้าง Object นะครับ หรือว่าต้องการที่จะสร้าง Element ที่ใช้ในการส่งข้อมูลจากฟอร์มหนึ่งไปสู่อีกฟอร์มหนึ่ง นะครับ ถ้าหากเป็นภาษา PHP นักศึกษาจะต้อง เปิดคำสั่ง echo Double quote นะเปิด double quote และปิด double quote ปิดตามด้วย semicolon นะครับ จากนั้นเขียนโค้ดในรูปแบบของ HTML ลงไปนะครับ Object ที่ใช้ในการรับข้อมูล เช่น input type text นี่ครับ name txt user นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็นลักษณะของภาษา PHP เราจะเขียนในรูปแบบของโครงสร้างภาษา HTML จะมีข้อผิดพลาดทันที ถ้าเป็น CS file จะมีการเตือนในลักษณะนี้ เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะทำการเปิด double quote ได้บ่อยครั้ง การเปิด double quote คือการกำหนดให้ข้อมูลที่อยู่ใน double quote นั้นเป็น string หรือเป็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นักศึกษามีวิธีแก้คือ 1 ใช้เป็น quote หรือปิดด้วยเครื่องหมาย backslash บริเวณข้างหน้า quote นะครับหรือ double quote เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการบ่งบอกว่าสัญลักษณ์นั้นไม่มีผลต่อการกำหนดว่าเป็น string หรือว่าเป็นชนิดของข้อมูลใดๆนะเป็นการปิดคุณสมบัติของตัวมันเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผม input type text ขึ้นมา text user นะครับแล้วก็ text password นะครับตรงนี้ผมจะใช้ในการทำระบบสมัครสมาชิก ซึ่งเราจะสร้างขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 4 object 1 คือ text name 2 text first name username แล้วก็ password หรือนักศึกษาสามารถที่จะกำหนดในส่วนของ text name ให้มีทั้งนามสกุลและก็ชื่อจริงได้เลยนะครับ โดยใช้ส่วนนี้เป็นส่วนของ user และส่วนนี้เป็นส่วนที่ใช้ในการกรอก password ส่วนตัวที่ 4 ใช้ในการกำหนดตัว re password เพื่อช่วยในการตรวจสอบนะครับ password จากนั้นให้นักศึกษาเซฟครับ แล้วลองดำเนินการรันดู โดยการกด refresh จะสังเกตว่าจะมี text box เกิดขึ้นนะครับ ลองกรอกข้อมูลเข้าไปครับ จะสังเกตว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นนั้นมีผลนะครับ เป็นลักษณะการแสดงข้อความปกติ ซึ่งการทำ password นั้นไม่ถูกต้องจำเป็นที่จะต้องทำการเปลี่ยน type ให้เป็น type password จากนั้นให้นักศึกษาใส่ข้อความนะครับอาทิเช่น ระบุชื่อ ต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่ใช้คำสั่ง br ระบุ รหัส ผู้ใช้งาน ขึ้นบรรทัดใหม่ใช้ br ขออนุญาตก๊อปในส่วนตรงนี้เข้าเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับ จากนั้นเซฟครับ นี่คือโครงสร้างในรูปแบบของภาษา PHP นะครับ จะมีลักษณะออกมาในลักษณะนี้ครับ ถ้าหากว่านักศึกษาจะเขียนอยู่ในรูปแบบของ HTML เพื่อผสมผสานด้วยก็ได้ อาทิเช่น การใส่ข้อความนะครับ ไว้สลับนอกแท็ก PHP เช่น ระบบ สมัคร สมาชิก ด้วยภาษา PHP ติดต่อฐานข้อมูล MySQL นะครับ รูปแบบการรันก็จะเกิดขึ้นเช่นกัน ถ้าต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่นักศึกษาก็ใช้คำสั่งเช่นเดียวกันครับ เช่น เปิดแท็ก hr สามารถเพิ่มเติมในส่วนของ color หรือ style เข้าไปได้ สไตล์ถือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ใช้ในการกำหนดรูปแบบ ให้กับ Element หรือว่า Object ให้ดูดีมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น การทำให้ border นั้นมีขนาดที่สวยงาม ผมกำหนดให้ border มีลักษณะเป็นเส้น นะครับรอยปะ กำหนดสี และขนาด ปิดด้วยเซมิโคลอนเพื่อจบประโยค หรือ ในส่วนของ ความสูง ลักษณะนี้จะทำให้เส้นที่เราใช้ในการขีดเพื่อกั้นระหว่างบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 นั้นดูดีมากยิ่งขึ้น อย่างนี้ครับ เป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนา ครับ นี่คือรูปแบบการพัฒนาโครงสร้าง ในส่วนอื่นๆนะครับนักศึกษาสามารถเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การ เพิ่มที่อยู่โดยการใช้ text area นะครับ หรือจะเป็นการทำเพศโดยการใช้ checkbox หรือลักษณะของ radio นะครับ เพื่อเป็นการเลือกตัวเลือกเพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมขอยกตัวอย่างในส่วนของการสมัครสมาชิกเพียงแค่ส่วนเท่านี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักศึกษาทำการส่งข้อมูลจากฟอร์มนะครับ ฟอร์ม register ไปสู่ฟอร์มที่ชื่อว่า insert member ผมเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เข้าไปที่เมนูไฟล์ new ใหม่ขึ้นมา จากนั้นฟอร์มนี้นักศึกษาสามารถที่จะแรงเมาส์เพื่อทำการลบในส่วนต่างๆออกได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เริ่มทำการเขียนภาษา PHP โดยไม่มี HTML เข้ามาเกี่ยวข้อง เซฟครับ หลังจากเปิดแท็ก ผมตั้งชื่อเป็น ที่จะทำในส่วนของ Member ก็ใช้ Member ขึ้นต้น และตามด้วยกริยา insert.php นะพอเราทำการ insert เข้าสู่ฐานข้อมูล save นะครับ